เกมทาซิ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะสอนโหลดนะเอ้ย
ส่งเลขบัญชีมา เออกูจะโทรถามมึงไงว่า
เดี๋ยวสอนนะฮะ
เอามาสลิปมาด้วยส่งสลิปมาด้วยไง
นี่นะสอนโหลดใน Play Store เอ้า โหลดฟรี เกมนี้ต้องใช้ทักษะการเบรกแล้วก็การเลี้ยวให้ถูกต้อง
เลขบัญชีกู เอากูว่ามึงไง
ยกล้อ นี่ดูกด speed การยกล้อ
สลิปมาด้วยใช่ไหม
กดตรงไหนเดินหน้า ไอ้นี่ไง ถอยหลังบ่ได้นะ เอ
นี่ตำรวจ เออ
นี่ผมเคยเล่น MotoGP ออก map เลยไฟ เชื่อเลยเนี่ย เอ้ยเชื่อเลยเนี่ย เดี๋ยว reset ก่อน เกมนี้จะเปิดเสียงให้ดังเพราะว่ารถมันเสียงโคตรเบาอ่ะ โอ้ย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 สักบาทสบอ อียังนี่ โอ้ย เฮ้ย อยากชิปเอ้ยเอาไหม reset ตัว เกมนี้น่าเล่นนะเดี๋ยวผมจะสอนโหลดตั้งแต่ท้ายคลิปเลย ไม่ได้สอนโหลดใน Google สอนโหลดใน Play Store โอ้ยสัมพอนี่ซะเนี่ย ยกล้อ เอายกล้อไม่ขึ้นเฉย
ไม่ใช่
โคตรอืดอ่ะ โอ้โห เวลาขับโคตรอืด
โทร ไม่ถึง ทำไมต้องทำ
ขับแล้วยิงเลี้ยวไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่โทรไลน์แต่ไม่มา
เออชื่อ
ไม่ที่ดัง
ไม่ เขาบอกว่าเลยมันคือ MotoGP นะฮะ มันเหมือนเกม MotoGP แหละ แต่ว่า เวลาเลี้ยวเนี่ย โอ้ย เลี้ยวยากมาก เฮ้ยเฮ้ย นอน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  ไปเลยไปเลยจ้ะ โค้งซ้าย5โค้งขวา7ใช่ไหม เดี๋ยวเราจะกลับไปที่จุดเริ่มต้น เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่จุดเริ่มต้นกันนะครับ เอ้ยเดี๋ยวยังไม่ โอเค ตอนนี้เราถึงแล้ว เราอยู่ที่อันดับกลางนะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปแข่งเวลา
ไอ้กินข้าวยัง
โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมกลับมาแล้ว และตอนนี้เราได้ออกตัวอันดับตอนนี้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปแข่งเวลา เพราะว่าไม่มีเวลาเลย เราแข่งคนเดียวไม่ได้แข่งเวลา
โอ้ปรับตั้งนานก็ปล่อยจนมันหลังแทะๆอยู่เลยมันไม่ใช่สตาร์ทขานะ
นี่ อ๋อนอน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 
เป็นอะไรอีกจะไปแต่เช้าก็ยังไม่บอกยาย ยายโทรหาแล้ว
ทำเสียงเองไม่ได้ร้องอ๋อ 1 2 3 ไป
กูก็เลยไม่แวะแล้วพ่อโทรหาแล้วกูก็เลยว่า แต่อาก็เลยว่าจะ
นี่ยกล้อหนึ่งที
นี่ เอาย่ามันประสานเดี๋ยวเขา
อุ้ยเบรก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 
ตั้งใจทิ้งเขาเมื่อไหร่5 โลถึงกิโล
นักกิโลก็มาเอาหวังกิโลตั้ง
โอ้
ยังโลแล้วว่าทำมี
เราไม่ได้แข่งเวลาเราแข่งคนเดียว
เดินถือให้ เกิดอยากง่ายกับคนบ้านก่อนแหละกิโลเลย
ชิบหาย เอ้ยไฟ
แล้วไประหว่าง เอาเข้าไปก็ไม่มอง
แม่งเอ้ย อาจจะมีคำหยาบหน่อยก็ขอไปด้วยโฆษณาก็ไม่มี เกมนี้ไม่ใช้เน็ตผมพูดจริง โอ้ยยังไม่ได้ไปไหนเลย
ข้างในน่ะมันมีความหมายว่ามันมี
โอเค หนึ่งเดี๋ยวคนดูจะ อายแก้ เอ๊ะเดี๋ยวทำไมมันกลับแบบนั้น
ใช่ ที่นั่น
เบรกเบรก
ถ่ายรูปอีกแล้ว
อันนี้ก็คือตรงจุดเริ่มต้น อ้อย
นั่นแต่ดำ
โอเคทุกคน
ไม่ใช่ของ
เดี๋ยวทำไมมันเอาขาลงวะนะ เฮ้ยเดี๋ยวบ้าปะเนี่ย
เอาไปรับสั่งไปรับมา
โอเคทุกคนเราไปสอนโหลดกันเลย
ไปว่าพวกลูกมันว่า
โอเคทุกคนเปิดไปที่เน็ต
ตัวเองเป็นอะไรกันอีกทำไมเขาถึงเอา ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเป็นใจปาวาลาวาแหละ
ผมไปว่าเลย
ผมใช้เน็ตเครื่องกระจาย Wi-Fi
น้อยไปเรียกอะไรแต่พ่อมันก็เลยว่า
พื้นที่มันมีไม่เยอะเท่าไหร่ฮะมันพื้นที่โค
ไม่แยก แยกว่าใหญ่ แยกนี่ไม่แยก
ตรจะ
กินน้อง
โห
ให้เรามีเยอะ
บ้า
ยายไม่ตายมาใหม่
มาเมื่อวาน
คือข้อผิดพลาดโอเค
เอาวาน นอนไหนมันนอนนี่
อันนี้เนาะทุกคนกดไปตรงนี้ผม นี่พิมพ์ แต่ว่ามันเยอะหน่อยโอเคทุกคนก็เลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา
เองก็ปิดสิ
เลื่อนลงมานี่ไง หน้าตาแบบนี้มันหน้าตาแบบนี้ นี่หน้าตาแบบนี้แล้วผมก็โหลดไปแล้วนะโอเคครับผมนะแค่นี้ละครับผมนะบาย